ถัดไป มันจะเป็น คุณสมบัติพื้นฐานสองสามตัวแรกที่ ที่เราจะรู้ ที่เราจะต้องใช้นะครับในการ ในการเรียนวิชาเทอร์โมเนี่ยนะ อ๋อยังยังเดี๋ยวมาเรื่องหน่วยก่อน โทษทีนะ ถัดไปมันจะเป็นเรื่องหน่วยใช่ไหม หน่วยเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าของบ้านเราอ่ะมันเป็นประเทศรับเทคโนโลยีนะเราไม่ได้คิดอะไรเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำได้ทุกหน่วยอ่ะคืออย่าง ในสากลโลกเขาใช้หน่วย เอส ไอ กันใช่ไหมมวลเป็นกิโลเวลาเป็นวินาทีอะไรเงี้ยนะครับระยะทางเป็นเมตรอะไรเงี้ย เอ่อแต่พอไปทำงานจริงปั๊บเนี่ยอย่างถ้าเป็น ถ้าคุณไปทำพวก เอ่อ ที่เกี่ยวกับ เอาใหม่ใหม่ เดี๋ยวนะนั่นคือหน่วยพื้นฐานใช่ไหมแต่ถ้าจะเป็นหน่วยอังกฤษเนี่ย เวลาคุณไปทำงานเกี่ยวกับทางฝั่งอเมริกันเยอะๆอ่ะ อเมริกันยังใช้หน่วยอังกฤษอยู่นะใช้หน่วยที่เรียกว่า เอ่อ Imperial อ่ะ เคยเห็นเคยเห็นเขาย่อแบบนี้ไหม ไอ พี เนี่ย บางคนจะเข้าใจว่ามันเป็นหน่วยแบบ inch pound ก็คือเป็นนิ้วเป็นปอนด์อ่ะไม่ใช่นะอันนี้มันย่อมาจากคำว่า imperial imperial ที่มันคืออะไรที่เกี่ยวกับอังกฤษอ่ะนะครับ imperial แต่ว่า อังกฤษไม่ใช้แล้วนะครับอังกฤษใช้ อังกฤษใช้ เอส ไอ หมดแล้วเหลือแต่อเมริกันเจ้าเดียวอเมริกาแคนาดานะครับ แต่ว่ามันใหญ่ไงมันก็เป็นทวีปไปแล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ยอมเปลี่ยนชาวโลกก็เลยยังต้องใช้อยู่ถ้าเป็นระยะทางมันก็จะใช้เป็นฟุตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เวลามันก็อาจจะเป็นนาทีเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มวลก็เป็นปอนด์อะไรเงี้ยนะครับ ความดันมันก็อยากจะใช้ ปอนด์ต่อตารางนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องใช้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุณหภูมิก็ใช้ฟาเรนไฮต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น หรือว่าถ้ามาฝั่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นถ้าเป็นความดันเนี่ยอย่างเราจะคุ้นกับปาสคาลหรือว่ากิโลปาสคาลใช่ไหมครับ ของอเมริกัน ที่ใช้หน่วยอังกฤษก็จะใช้ปอนด์ต่อตาราง นิ้วใช่ไหม พี เอส ไอ ปอนด์ต่อตารางนิ้วญี่ปุ่นจะใช้ กิโลกิโลกรัมฟอสต่อตารางเซนอะไรเงี้ย นึกออกไหม ก็ ถามว่าทำไมเขาใช้อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเขานิยมใช้อย่างนั้นนะแล้วถามว่าทำไมเราต้องรู้ก็ก็มึงซื้อเครื่องจักรเขาอย่างเดียวมึงไม่ได้ ผลิตอะไรทั้งสิ้นใช่ป่ะคุณเคยกำหนดเทรนด์ของโลกบ้างไหมประเทศไทยนะ เคยไหม ไม่มีอะไรทุกอย่างซื้ออย่างเดียว แล้วก็บอกว่ากูดีที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวจะนอกเรื่องเยอะครับเพราะฉะนั้นหน่วยมันก็จะต้องรู้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการแปลงหน่วยที่คุณที่ผมถามแล้วว่าใครมีปัญหาเรื่องแปลงหน่วยแล้วไม่มีใครยกเลยก็แปลว่าดีครับเป็นนิมิตหมายที่ดี นะเพราะว่าเราจะเรียนกันได้อย่างราบรื่นเพราะว่าเราซื้อเทคโนโลยีจากทุกมุมโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลงหน่วยกลับไปกลับมาได้ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องหน่วยนะผมก็จะเกาะกับหน่วยพื้นฐานสี่อย่างนะครับ นี่ลายมือผมนะตอนประถมเนี่ย เป็นที่หนึ่งของห้องนะครับ ลายมือผมเนี่ยคัดไทยเนี่ยที่หนึ่งของห้องนะครับแต่มันไม่เหลือซากแล้วนะ เป็นที่หนึ่งขนาดที่ว่าให้ A บวกไม่พออ่ะคุณคิดดูแล้วกัน ครูเขาต้องให้บวกมาอีก ตัวหนึ่งอ่ะบอกว่ามึงเขียนดีเหลือเกินอ่ะ แต่ว่าสภาพนี้เราก็อ่านไม่ออกแล้ว หน่วยพื้นฐานมีสี่ตัวนะครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อ่ามันคือมันคืออะไรครับ หนึ่งเป็นมวลใช่ไหมมวลก็เป็นกิโลกรัมใช่ไหม สองคือ ระยะทาง อันนี้เป็น เมตรใช่ไหม แล้วก็ อ่ามีแค่นี้นะ หลักๆคือสี่ตัวนี้ไอ้สามตัวนี้แล้วตัวที่สี่คือ สี่คือ นะ ผมใส่เป็นหน่วยสมบูรณ์ไปก่อนนะใส่เป็นเคลวินนะครับ อ่าแล้วผมก็โน้ตว่าเนี่ยทุก หน่วยทุกอย่างในโลกนี้นะครับสามารถแปลงกลับมามาอยู่ในรูปของสี่ตัวนี้ได้เสมอนะ โอเคไหมครับไม่ว่าจะเป็นแรงดันที่เป็นปาสคาลไม่ว่าจะเป็นหน่วยอะไรก็ตามเนี่ย ของสิ่งใดก็ตามเนี่ยคุณสามารถแปลงกลับมาเป็นหน่วยพื้นฐานสี่ตัวนี้ได้เสมอนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณงงแบบจะเปลี่ยนข้ามไปข้ามมาระหว่างหน่วยอังกฤษกับหน่วย เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็พยายามเกาะสี่ตัวนี้กลับมาที่สี่ตัวนี้ได้แล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นอีกระบบหนึ่งก็ก็ได้นะ นะครับ ถ้าเป็นผมโน้ตให้ตัวเองผมก็จะโน้ตแบบนี้นะครับทีนี้อ่ะไปเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะเรื่องของคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ ที่เราจะต้องเจอเป็นตัวแรกๆนะครับ